ในคืนงานเลี้ยงปีใหม่ของบริษัทแห่งหนึ่ง ทุกๆ ปีจะมีการจับฉลาก โดยกฎของบริษัทการจับฉลากคือให้พนักงานทุกคนมอบเงินคนละ สองร้อย บาทเป็นกองทุน ในบริษัทมีพนักงานทั้งหมด สามร้อย คน ดังนั้นจะได้เงินกองทุนรวม หกหมื่น บาทสำหรับผู้ที่โชคดีที่ถูกจับฉลากขึ้นมา ก็จะได้เงินจำนวนนี้กลับบ้านไป บรรยากาศในงานครื้นเครงมาก พนักงานทุกคนต่างก็เขียนชื่อลงไปในฉลาก แล้วใส่ลงไปในกล่องจับฉลาก ขณะที่กำลังจะเขียนชื่อตัวเองในฉลากนั้น พนักงานหนุ่มคนหนึ่งเกิดคิดถึงคนคนหนึ่ง ใบหน้าแม่บ้านทำความสะอาด ลอยขึ้นมาในหัวของเขา แม่บ้านคนนี้เคยเล่าให้ฟังว่า ลูกชายเธอกำลังป่วย และกำลังรอผ่าตัดอยู่ แต่เธอนั้นไม่มีเงินพอที่จะจ่ายค่าดูแลรักษาลูกชายของเธอได้ทำให้เธอรู้สึกกลุ้มใจมาก แม้ว่าโอกาสที่จะถูกจับฉลากได้ จะเลือนลางเพียงหนึ่งในสามร้อยเท่านั้น แต่พนักงานหนุ่มคนนั้นก็ตัดสินใจเขียนชื่อของแม่บ้านลงไปในฉลากของเขา และแล้วช่วงเวลาที่ตื่นเต้นที่สุดก็มาถึง ผู้จัดการจะเป็นผู้จับฉลากขึ้นมาเอง พนักงานหนุ่มคนนั้นอธิษฐานในใจว่าขอให้แม่บ้านได้รับรางวัลด้วยเถิด เมื่อผู้จัดการจับฉลากขึ้นมา ปรากฏว่าชื่อของผู้ที่ถูกจับฉลากได้ก็คือ แม่บ้านทำความสะอาดคนนั้นเอง เสียงโห่ร้องแสดงความยินดีดังทั่วสำนักงาน แม่บ้านได้ขึ้นไปรับเงินกองทุน เธอดีใจมากๆถึงกับกลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่ กล่าวด้วยความซาบซึ้งใจ ฉันโชคดีจริงๆที่ได้เงินก้อนนี้ คงช่วยบรรเทาความเดือดร้อนของฉันและลูกชายได้อย่างมากเลยค่ะ เมื่องานเลี้ยงเลิกรา พนักงานหนุ่มคนนั้นยังคงคิดถึงเรื่องปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นอยู่ จึงได้เดินไปที่กล่องจับฉลาก เขาลองหยิบใบฉลากในกล่องขึ้นมาหนึ่งใบ เมื่อเปิดดูฉลากก็เห็นชื่อของแม่บ้านคนนั้น เขาเริ่มประหลาดใจ เลยหยิบฉลากขึ้นมาเปิดดูอีกหลายใบ บนฉลากทุกใบล้วนเขียนชื่อของแม่บ้านเหมือนกันหมดด้วยลายมือที่ต่างกันออกไป พนักงานหนุ่มถึงกับน้ำตาซึม เขาเข้าใจได้ทันทีเลยว่า ในโลกนี้มีปาฏิหาริย์อยู่จริง เพียงแต่ว่าปาฏิหาริย์นั้นไม่ได้หล่นมาจากฟากฟ้า แต่เป็นพวกเรานี่แหละที่เป็นผู้สร้างสรรค์มันขึ้นมา ความช่วยเหลือเล็กๆ เพียงหนึ่งครั้งของเรา อาจเป็นผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่สำหรับผู้ที่ได้รับค่ะ